ดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะวันนี้ได้พระมาใหม่แล้วนะพี่นะ มาดูมาเลือกมาชม เผื่อชอบเผื่อถูกใจกันเนาะ เจ๊จันแรมหยุดไป2 วันนะพี่นะ ไปลอยกระทงมานะพี่ ก็เลยหาพระไปด้วยอะไรด้วยนะพี่นะ ถูกใจก็แคปรูปแล้วก็ทักไลน์แล้วก็โทรเบอร์ติดต่อเจ๊จันแรมพระหลุดได้เลยนะ ราคา150 บาททุกชิ้นนะพี่ ชอบก็ทักได้เลยนะ ฝากพี่ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องเจ๊จันแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมไอ้ชิ้นที่1กันได้เลยเนาะ เรามาชมชิ้นที่1กันได้เลยนะ ค่อยๆชมค่อยๆดูนะพี่นะ นี่ค่ะ อันนี้หมายเลขที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อล้อม นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อล้อม ออก101ถูกใจจัดไปนะพี่นะปี38นะพี่ นี่ค่ะ ชอบถูกใจจัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวง นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่สวงนะคะพี่ เทวดาเดินดินออกที่ศรีสะเกษเหมือนกันนะพี่นะ ถูกใจทักหาได้เลย แอดไลน์ โทรเบอร์ติดต่อเจ๊จันแรมเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3อันนี้เป็นพระหล่อโบราณอะ ไม่รู้ว่าเป็นกำแพงเขย่งหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้นะ ดูกันเอาเองนะพี่ เผื่อชอบเนาะ นี่ค่ะ ถูกใจก็จัดไปเลย150 บาททุกชิ้นนะพี่ นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4นะพี่นะ นี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมหรือว่ากัลยา นี่ดูกันเอาเองนะพี่นะ เพราะว่ามันมีคราบกบขึ้นธรรมชาตินะพี่ ดูให้ชอบแล้วก็ดูให้ถูกใจแล้วก็จัดเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5นะพี่ อันนี้เป็นเสือ นี่ค่ะ มีโค้ดด้วยนะ432นี่ค่ะ ชอบถูกใจทักได้เลย อันนี้เป็นเขียนว่าทอทหารนะพี่ อันนี้โค้ดนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6นี่ค่ะ อันนี้เป็นนาคปก นาคปกนะพี่ ถูกใจทักหาได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7อันนี้ดวงตาพระพุทธเจ้านะพี่นะ ถูกใจทักหาได้เลย150เช่นกันนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8นะพี่ นี่ค่ะ อายุยืนหลวงพ่อเก๋ นี่ค่ะ ออกที่นนทบุรีปากน้ำนะพี่นะ ถูกใจจัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9นี่ค่ะ เป็นตะกรุด มีรอยจานเต็มองค์นะพี่นะ เผื่อชอบกันเนาะ ถูกใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10นะพี่ เป็นพระปิดตาตุ๊กตาล้มลุก เป็นเนื้อผงนะพี่ ทาทองนะโคตรเก่า จัดไปนะคะ ในเมื่อชอบสะดุดตาจัดไปเลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข11นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม หลวงพ่อทิม จัดไป150ต่อไปก็เป็นหมายเลข12นี่ค่ะเป็นพระซุ้มเดี๋ยวเจ๊ดูด้านหลังเนาะ เป็นหลวงปู่ทอง นี่ค่ะ วัดเกาะบาง อะไรเนี่ยมองไม่เห็นนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลย หลวงพ่อทอง ต่อไปก็เป็นหมายเลข13สมเด็จพระเจ้าตากสินลงยานะพี่นะเหรียญทองแดงอันนี้โคตร แจ่มอะ ออกที่จังหวัดตาก ถูกใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข14เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสี นี่ค่ะ2497จัดไปนะพี่สวยๆต่อไปก็เป็นหมายเลข15อันนี้หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านนะพี่นะ นี่ค่ะข้างหลังเป็นยันนะพี่นะ ถูกใจทักได้เลยไม่รู้วัดตะโขหรือเปล่าต่อไปก็เป็นหมายเลข16อันนี้จอบหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข17พระปากน้ำปี34บล็อกแตก นี่ค่ะ ดูให้ถูกใจเลยนะ แล้วก็ทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข18นะพี่ พระกริ่งถือดอกบัวนะคะ นี่ค่ะ มีตัวอุตัวหนึ่งนะพี่ ถูกใจปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข19อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ มีโค้ดด้วยนี่มีตัวเลขด้วยนะพี่นะ ดูให้ชอบนะพี่ดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก็จัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข20นี่เป็นกระตุก นี่ค่ะ ปิดได้เลย อันนี้อักขระนะพี่นะอ่านกันเอาเองนะพี่ ถูกใจก็ค่อยว่ากันเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข21เป็นหลวงปู่ดูวัดตะแก นี่ค่ะ ชอบทักได้เลย ติดต่อมาได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข22พระเนื้อดินนะพี่ อันนี้เขาเรียกโคนตะหมอหรือเปล่า หรือว่าเป็นหลวงพ่อกลวย นี่ค่ะ ดูให้ถูกใจนะแคปรูปทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข23อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะปี03โคตรจึง ปิดได้เลยนะพี่ ค่อยดูนะพี่นะชมให้ชอบให้ถูกใจก็จัดเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข24อันนี้เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะเป็นขุนแผนเนื้อชิน จะออกกินเงินนะพี่ นี่ค่ะตักหาได้เลยถูกใจตักหาได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข25นะคะอันนี้เป็นพระยืน หลวงพ่อวัดบ้านแหลม เช็คได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข26นี่ค่ะเป็นรูปถ่าย มีประทับตาวัดด้วยนะพี่นะ รูปถ่ายขาวดำโคตรเก่า จัดไปนะพี่ในเมื่อชอบเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข21 27นางพญาพิมพ์เต้า องค์เล็กน่ารัก โคตรหนึบ ต่อไปก็เป็นหมายเลข28นะพี่ นี่ค่ะหมายเลข28รุ่น อะไรวัดไผ่ล้อมผักไห่อยุธยา นี่ค่ะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข29อันนี้รูปหล่อชินราชอินโดจีน จัดไปสวยๆต่อไปก็เป็นหมายเลข30อันนี้เขาเรียกอะไรอะไม้อะมันเป็นไม้แกะ นี่ค่ะเขาเรียกกิจเหรอกิจนี่ ถูกใจทักได้เลยนะพี่นะ มีโค้ดเนี่ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข31 31นี่ค่ะ มีพระ นางกวักแล้วก็หลวงพ่อเงินนั่งอยู่ตรงนี้ กระตุกเลยพี่นะ ถูกใจทักได้เลย150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข32นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ วัดโคนอนเขาเขียนว่าวัดโคนอนนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข33นี่ค่ะเหรียญพระเจ้าตากสินปี52อีกด้านหนึ่งก็เป็นเสด็จแม่นกเอี้ยง นี่ค่ะที่จังหวัดตาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข34อันนี้ก็พระเจ้าตากนะพี่นะ อันนี้เนื้อชนวนนะพี่ ติดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข35อันนี้สีมาชินราชนะพี่นะ ชินเงิน พิษณุโลกจัดไปราคา150ต่อไปก็เป็นหมายเลข36อันนี้เหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะปี12หน้าโคตรตึง ต่อไปก็เป็นหมายเลข37นะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ เป็นขี้ตาเนาะ จัดไปนะพี่สวยๆต่อไปก็เป็นหมายเลข38นี่ค่ะพระประหลัดมานพ ปิดได้เลยเหรียญโคตรใหญ่ รุ่นบูชาครูอยุธยานะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข39นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหนุน หรือหลวงพ่อมุมเนาะ หลวงพ่อหนุน นี่ค่ะปิดได้เลยสองพี่น้องสุพรรณบุรี ต่อไปก็เป็นหมายเลข40อันนี้ขุนแผนเนื้อดินนะพี่นะ มีเนื้อโคตรมันอะออกสีชมพูเหมือนปูนกินหมาก ถูกใจทักได้เลยนะพี่ทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข41อันนี้เป็นเหรียญ2484เป็นหลวงพ่อคงบางกระโผมนะพี่ ดูให้ถูกใจแล้วก็จัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข42รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ใหญ่ นี่ค่ะ จัดไปโคตรจึงเลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่ ราคา150 บาทสุดคุ้มนะพี่นะ คนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะพี่นะงดจองนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข43เป็น25ศตวรรษองค์สุดท้ายนะพี่ มี43รายการนะ150 บาททุกชิ้นนะพี่ ชอบแคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อเจ๊ได้เลย ค่ะฝากพี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องเจ๊ตาแดงพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ